ก็คือแบบเรามี moment จะเล่าให้ฟังก็คือแบบ การที่เราชอบวงต่างๆ อย่างเช่น อย่างเช่น Twice Blackpink หรือว่า บี ที เอส ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักวงเมื่อกี้ที่พวกที่เรายกตัวอย่างไปก็คือแบบ บางทีเราก็มี moment หนึ่งก็คือแบบ ตอนแรกซึ่งเราเป็นเด็กใหม่ในตอนป สาม ก็จะมีเพื่อนๆอยู่หลายคนที่นั่งเมาส์ถึงวงที่ตัวเองชอบก็คือ Blackpink นั่นเอง ซึ่งในวงนี้ก็จะประกอบไปด้วยสี่ สี่สาวสี่คนนั่นแหละ ก็จะประกอบไปด้วย จีซู เจนนี่ ลิซ่า และโรเซ่ ซึ่งวงเนี้ยเขาก็เป็นวง Blackpink นั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องวงพวกนี้เท่าไหร่ เราได้ไม้บรรทัดอันหนึ่งมา ซึ่งมันเป็นไม้บรรทัด Blackpink แล้วเราก็ไปถามเพื่อนคนหนึ่งว่า แกคนนี้ชื่ออะไร เพื่อนก็เลยบอกว่าคนนี้ชื่อจีซู แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วคนนี้ล่ะ เขาบอกว่าชื่อเจนนี่ แล้วเมื่อชี้ไปตรงนี้ แล้วเขาก็เลยบอกว่าชื่อโรเซ่ ซึ่งตอนนั้นเราเขียนโรเซ่ว่าแบบนี้ แต่จริงๆต้องเป็นซอโซ่นะ แล้วเมื่อเราถามว่าคนนี้ เขาเลยบอกว่าลิซ่า แล้วเพื่อนก็ถามว่าชอบคนไหน เราก็เลยบอกว่าชอบโรเซ่ ซึ่งเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ชอบคนนี้ เราก็เลยถามว่าเจนนี่เหรอ เพื่อนเลยบอกใช่ ซึ่งเราก็ตอบเหตุผลไปว่าไม่เอาอ่ะ คนนี้น่าเออเกินไป เสร็จแล้วเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะต้องเสียใจทีหลัง ซึ่งเราก็เลยบอกว่าพูดแบบนี้ต้องการจะมีเรื่องกับเราใช่ไหม เพื่อนก็เลยบอกเปล่า แล้วเมื่อเรากลับมาถึงที่บ้าน แม่ได้ซื้อทีวี YouTube เครื่องหนึ่งมาใหม่ แล้วแบบแล้วก็กดไปที่ YouTube อะโอเค แล้วกดไปที่ YouTube แล้วก็ดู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  แล้วก็เลยลองพิมพ์คำว่า black แล้วเลยลองพิมพ์คำว่า Blackpink เสร็จแล้วก็เสร็จดู แล้วเมื่อเจอเราก็เลยบอกว่าชอบเจนนี่ แล้ววันต่อไปเมื่อเราไปโรงเรียน เราก็เลยไปบอกเพื่อนคนนั้นว่า แกคือตอนนี้เราชอบเจนนี่ เพื่อนก็เลยบอกว่า เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวแกจะต้องเสียใจ เราก็เลยบอก เออ จริง ฉันเสียใจจริงๆ แต่ฉันว่าโรเซ่ก็สวยนะ เพื่อนก็เลยบอกว่าใช่โรเซ่ก็สวยเหมือนกันแหละ และหลังจากนั้นมา ฉันก็เลยเป็นติ่ง Blackpink และเมื่อถัดมาเมื่อเริ่มโตขึ้นเราก็ได้ไปเจอในคลิป TikTok ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้คำว่า TikTok นั่นแหละ แล้วเราก็ได้ไปเจอเจ็ดหนุ่ม บี ที เอส นั่งแนะนำตัวเป็นแบบ เออก็คือแบบ แนะนำตัวว่า น่าจะเจโฮปนั่นแหละอะไรมาเลยนั่นแหละ เมื่อเราได้การแนะนำตัวเสร็จแล้วว่าเพลงนั้นมันเท่ดีเราก็เลยบันทึกเก็บมาดู แล้วเมื่อบันทึกเก็บมาดูเราก็เริ่มรู้จักเจ็ดหนุ่มโดยไม่ต้องท่อง และเมื่อถัดมาเมื่อเริ่มโตขึ้นเราก็ได้ไปชอบวง Twice ซึ่งตอนแรกเรารู้จักคนที่ชื่อว่าจือวี ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าจือวีสวยนะ แต่พอรู้จักไปรู้จักมาเราไปเจอเพลงแนะนำตัวของพวกเขาใน YouTube แล้วเมื่อเราเห็นคอนเสิร์ตที่แชยองผมยาวแล้วก็ก็คือแบบ เราก็เริ่มชอบแชยองขึ้นมาเลย คือตอนนี้เราก็ชอบแชยองแล้วก็เป็นติ่งวง Twice มากๆ แต่ว่าตอนนี้คือเราชอบ Twice อันดับหนึ่ง Blackpink Blackpink อันดับหนึ่งแล้วก็ บี ที เอส อันดับหนึ่ง และเมื่อตอนที่เรากำลังรู้จักวง Blackpink ก่อนก่อนที่จะมารู้จัก บี ที เอส เราได้รู้จักกับวง Little Mix Little Mix เนี่ยก็อยู่ในค่าย Vevo ซึ่งมันเป็นวงดังที่อังกฤษและเป็นค่ายดังที่อังกฤษ และเมื่อหลังจากนั้นมาเราก็ได้รู้จัก โฟร์อีฟ ซึ่งเราได้ฟังเพลงวัดปะล่ะ แล้วเราก็เริ่มเป็นแบบติ่งวง โฟร์อีฟ เสร็จแล้วก็เป็นติ่งพวกนี้หมดเลย โอเค ตอนนี้ก็จบการเล่าเรื่องของเรา